ไปกันที่เรื่องคนละครึ่ง plus กันหน่อยค่ะ ก็ตอนนี้นะคะวันนี้ 11 พฤศจิกายนต้องย้ำเตือนกันว่า 5 ทุ่ม ใครที่ยังไม่ได้ใช้โครงการคนละครึ่ง plus คือมีสิทธิ์ แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เงินเลย
ครับ
รีบไปใช้ก่อน 5 ทุ่มนะคะประเดี๋ยวเนี่ยจะถูกตัดสิทธิ์ไป เพราะว่าจากการรายงานของผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง คุณวินิตวิเศษสุวรรณภูมิ บอกว่าตอนนี้มีผู้ใช้จ่ายผ่านโครงการณวันที่ 10 พฤศจิกายน คือเมื่อวานนี้ตอน 5 โมงเย็น มีคนใช้ไปแล้ว 19,610,000 รายนะคะ แล้วยอดใช้จ่ายรวมไปกว่า 28,000 กว่าล้านบาทแล้ว แต่มีนะคนที่ยังไม่ได้ไปใช้เงิน
ครับ
ผ่าน G-Wallet นะคะอยู่ที่ประมาณ 127,800 คน เพราะถ้าหากว่าในโครงการภายในวันนี้ถ้าคุณไม่ได้ใช้โครงการในวันนี้ตอน 5 ทุ่ม 120,000 กว่าราย ถ้าวันนี้ยังไม่ใช้ถูกตัดสิทธิ์ไปเลยนะคะ เท่ากับว่าจะไม่สามารถใช้เงินผ่านโครงการคนละครึ่ง plus ในเฟสแรกนี้ได้แล้ว ส่วน 100,000 กว่าสิทธิ์นี้ถ้าสมมติวันนี้ยังไม่ใช้อีกเนี่ยวันพรุ่งนี้จะมีการเปิดให้ลงทะเบียนอีกไหมไม่มีแล้วนะคะไม่มีแล้วจะเลยไปรออีกทีคือเฟสที่
ครับ
2 เลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยย้ำเตือนกันอีกครั้ง 5 ทุ่มวันนี้